ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการห้องเรียนพิเศษ STEM โรงเรียนท่าตูมประชาเสริมวิทย์
สถานที่ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกความฝันของนักเรียน
โครงการห้องเรียนพิเศษ STEM มุ่งเน้นการพัฒนาทักษะในสาขาวิชาวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี ภาษาอังกฤษ และคณิตศาสตร์
ที่นี่เราเชื่อว่า STEM ไม่ใช่เพียงการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน แต่คือการพัฒนาทักษะการคิด วิเคราะห์ และการแก้ปัญหาในชีวิตจริง
ในศักยภาพด้านวิทยาศาสตร์ โดยนักเรียนจะได้ฝึกทักษะการสังเกต คิด วิเคราะห์ และทดลอง เพื่อความเข้าใจธรรมชาติและปรากฏการณ์รอบตัว ฝึกการตั้งคำถามอย่างมีเหตุผล และหาคำตอบด้วยวิธีการทางวิทยาศาสตร์ ศักยภาพด้านเทคโนโลยี จะมุ่งเน้นการพัฒนาทักษะการใช้อุปกรณ์ดิจิทัล และซอฟต์แวร์ต่างๆ เพื่อนำมาแก้ไขปัญหาในชีวิตจริง
เทคโนโลยีไม่เพียงแค่ช่วยในการเรียนการสอน แต่ยังเป็นเครื่องมือที่เปิดโอกาสให้นักเรียนสามารถเรียนรู้และแก้ปัญหาจริงได้ค่ะ
เราใช้เครื่องมือดิจิทัลในการเรียนเพื่อพัฒนาและเพิ่มทักษะการใช้เทคโนโลยีในชีวิตประจำวันค่ะ
What language do they usually speak? Okay, what is the answer for that?
ศักยภาพด้านภาษาอังกฤษ โดยพัฒนาศักยภาพให้นักเรียนมีทักษะการสื่อสารที่ดี ทางด้านการฟัง พูด อ่าน และเขียน พร้อมทั้งฝึกการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตจริง ศักยภาพด้านคณิตศาสตร์ เพื่อเสริมสร้างพื้นฐานด้านการคิดเชิงตรรกะ การคิดวิเคราะห์ข้อมูล และการคำนวณ และยังช่วยในการนำมาปรับใช้ในการแก้ไขปัญหาเชิงซับซ้อนได้ โครงการห้องเรียนพิเศษ STEM ได้ดำเนินกิจกรรมและโครงการต่างๆ เพื่อพัฒนาศักยภาพของนักเรียน ให้เป็นไปตามหลักสูตรที่เน้นความเป็นเลิศในด้าน วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี ภาษาอังกฤษ และคณิตศาสตร์ โดยเห็นได้จากผลการดำเนินงาน รางวัลและผลงานดังต่อไปนี้ ผ่านการคัดเลือกโอลิมปิกวิชาการค่าย 2 วิชาชีววิทยาม.ปลาย และดาราศาสตร์ม.ต้น การสอบวัดทักษะวิชาการระดับชาติ สวช ค่ายส่งเสริมความเป็นเลิศทางเทคโนโลยี STEM Camp 2024 โครงการส่งเสริมความเป็นอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ เป็นต้น
STEM เสริมวิทย์ เรามีทีมครูคุณภาพ ที่คอยส่งเสริมผลักดัน และฝึกฝนลูกๆนักเรียน เข้าร่วมการแข่งขัน โอลิมปิกวิชาการ สอวน และร่วมการแข่งขันทักษะความสามารถทางวิชาการ ทั้งในระดับภูมิภาคและระดับประเทศ ผู้อำนวยการขอเชิญชวนลูกๆนักเรียนที่สนใจ มาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับ
สเต็มเสริมวิทย์ เรามีความเข้มแข็งและความเป็นเลิศทางด้านวิชาการ จึงอยากเชิญชวนนักเรียนที่มีความสนใจด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี ภาษาอังกฤษ และคณิตศาสตร์ มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ
เรามีคุณครูและนักเรียนที่มีผลงานที่จับต้องได้
เพราะว่าหลักสูตรที่เรียนที่นี่ทำให้หนู ตัดสินใจในการที่จะเรียนต่อมหาลัยได้ง่ายขึ้นค่ะ
เพราะว่านักเรียนที่เป็นเพื่อนร่วมชั้นค่ะ แล้วก็คุณครูมีอัธยาศัยที่ดีค่ะ
เพื่อนดีสังคมดีคุณครู friendly
คุณครูทุกคนมีความสามารถมีความรู้มีคุณภาพ
เครื่องมือทางเทคโนโลยี ครบครันทันสมัย
มีแหล่งการเรียนรู้ที่พร้อมใช้งาน เช่นห้องแลบหรือห้องสมุดของ STEM ค่ะ
ห้องน่าอยู่
คุณครูดี
เครื่องมือครบ
เด็ก friendly
เพื่อนน่ารักค่ะ
เกินปุยมุ้ย
ครูสอนเก่ง
อย่าลืมมาสมัครเรียนที่นี่กันเยอะๆนะครับ
พี่ๆรอต้อนรับอยู่นะครับ
อยากเก่งต้องมาเรียนที่นี่นะครับ
บ๊ายบาย